การลดภาวะโลกร้อนเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยกันทำ เราทุกคนต่างก็มีส่วนที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น เพราะเพียงแค่เราหายใจอยู่เฉยๆ ก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้ว ยังไม่รวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมาย ที่เราทำอยู่ในทุกๆวันนี้ ถึงเวลาที่เราต้องเลิกความคิดที่ว่าภาวะโลกร้อนไม่ใช่ธุระของเรา แล้วหันมาร่วมมือกัน มาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาโลกร้อนเพื่อโลกของเรา ลดภาวะโลกร้อน เราสามารถช่วยกันทำได้ เช่น ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้แก่โลกของเรา รณรงค์แยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ ลดการใช้รถยนต์และจักรยานยนต์ หันมาปั่นจักรยานแทน อีกทั้งยังเป็นการออกกำลังออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วย หันมาใช้ถุงผ้าหรือถุงกระดาษแทนถุงพลาสติก ช่วยกันประหยัดพลังงาน ถอดปลั๊กและปิดไฟเมื่อไม่ใช้แล้ว หันมาใช้วัสดุรีไซเคิลเพื่อโลกของเรา หันมาใช้พลังงานทดแทน แทนพลังงานของโลกที่กำลังจะหมดไป การลดภาวะโลกร้อนนั้น สามารถทำได้ทุกคน แค่เราทุกคนนั้นหันมาใส่ใจกับโลกของเราสักนิดหนึ่ง ใส่ใจกับการกระทำของเราและคนรอบข้าง แค่เรานั้นช่วยกันสักนิดสักหน่อย เพื่อโลกของเรา